ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผมวันนี้ลุยเดี่ยวมาอีกแล้วจะ7 โมงแล้วครับแต่ยังไม่สว่างเลยวันที่17พฤศจิกายนครับ มาฟังข่าวส่วนฟังทาง ป่าหวาย ฟังคนตรงข้ามกับบ้านผมครับผม มันเป็นป่าไผ่นวลเยอะน่าจะมีเยอะครับผมเพราะว่าไม่มีข้าวคนได้ทางนี้เยอะด้วยครับ ไปเดี๋ยวลองเดินดูไม่รู้ป่าด้วยเคยเดินขึ้นไปหาเห็ดพ่อออฟแต่ไม่เคยเดินชายล่าง ไปเดี๋ยวลองเดินดู ขึ้นมาสักพักเลยครับ ดันขึ้นมาเกือบถึงยอดครับกลางเขาค่อนๆไปถึงยอดครับ นี่ ดูดอกเห็ดดิ ดอกแม่งใหญ่จัด ดอกขี้เลยมั้ง นี่ โอ้โห แล้วขึ้น อยู่3 ดอกครับนี่ กำลังติมนี้ดอกหนึ่ง มันเป็นเห็ดกระจายครับผมไม่ใช่เห็ดหมู ดอกอย่างใหญ่ มีอย่างนี้สัก10 ดอกก็ได้แล้ว เกือบโลแล้วครับ10 ดอกก็ครึ่งโลแล้ว ไปเป็นนิมิตหมายที่ดี นี่ ในสุดก็เจอครับอยู่บนป่าเต็งรังเลย ดูดิ เสียดายว่ามันโดนฝน ลอยอะไรถอนขึ้นมากิน แต่ก็ยังพอใช้ได้ครับสภาพ ถ้าจิ้มไปแล้วเลี้ยงดีๆ นี่มันต้องเจอที่แบบนี้ผม เป็นเปงเลย ทีแรกผมว่าผมจะเดินตัดซ้าย นะแล้วผมเดินขวาดีกว่ามันอยู่ในป่าเต็งรังนี่ก็สวยดีครับ โล่งๆเดินง่ายด้วย ไป โอ้โหทับเห็ด ดอกนี้ครับนี่เป็นขีดเลย นี่ครับจิ้มเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม น่าจะประมาณสักเกือบ2 โลได้ครับผมดอกมันใหญ่มันหนักครับผมไป เดินมาเจออีก4 ดอกครับผม ดอกยังใหญ่ ลองถอนขึ้นมาดินมันนิ่ม ได้อยู่ครับ เห็ดมันนี่แล้ว โดนฝนครับผมนี่ ดอกนี่ 4 ดอกนี่เกือบครึ่งโล ไป ในสุดก็เจอดอกสวยๆครับผม อีกหลุมหนึ่ง หลุมหนึ่ง มันอีกหลุมหนึ่ง ว้ายฝนตก ฝนตกฝนตกต้องรีบจิ้มครับผม ไปเดี๋ยวต้องเก็บเห็ดดีๆด้วยเห็ดเปียก โอ้ยต้องรีบครับผม โอ้แฉลงก็พัง แฉลงเหมือนจะหักครับผม ลงเม็ดแค่นั้นพอ ไม่ต้องตกเยอะ แค่นี้พอแล้วอากาศเย็นๆ โอ้เจ้าที่เขาสนนี้ก็หมานเหมือนกันครับผม <laughs> อย่าลืมครับผมเข้าป่าครับโอ้ยอย่าลืมบอกบานเจ้าที่ บอกกล่าวเจ้าที่ก่อนครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ว้ายหัก แฉลงมันไม่ดีครับผมมันงัดไม่ได้ หักหมดเห็ดสวยๆ มาเด้อมา โอ้หัก นี่ครับไป นี่ครับนี่เมื่อกี้เขยยวนโทรมารับโทรศัพท์อยู่ครับแหงนหน้าขึ้นไปครับนู่นอยู่ข้างบนนู่นกระจุกนึงขอมๆไม่รู้ว่าจุกหนึ่งหรือโคกนึงขึ้นไปดูกัน ฮึบ โอ้โห หัวเห็ด เดี๋ยวค่อยกลับมาจิ้ม <laughs> โอ้กำลังแทงดินนี่ว่า โอ้โห เดี๋ยวดูโคกนี้ก่อน ไม่รู้มันโคกเดียวกันแล้วมันลามขึ้นมาหรือเปล่า แต่เห็ดสวย นี่ โอ้บานแล้ว นี่บาน กำลังโผล่กำลังโผล่กำลังโผล่นี่ เจ๋วเลย ไปเดี๋ยวถ่ายตอนจิ้มให้ดูไม่ได้ <laughs> เมมเต็ม นี่ครับสรุปผลงานผม นี่เห็ดตูมได้โลหนึ่งครับแล้วก็เห็ดบานได้2 โลครึ่งครับเห็ดบานขายไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe ครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับผมเห็ดสวยๆเลย